สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องหนูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูคลิปนี้นะครับผมขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับมันสำคัญกับผมมากเลยนะครับเรื่องการ ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมจะได้มีเงินกินข้าวนะครับแต่เอาเป็นว่าเรามาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสั้นๆนะครับเกี่ยวกับคนที่ชื่อว่า L4R นะครับผมก็มีคนขอให้ผมทำเรื่องนี้เยอะมากนะครับจนผมรู้สึกว่าผมรำคาญนะครับและคลิปนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยการที่ผมมานั่งบ่นนะครับเกี่ยวกับคนที่ผมไม่แม้แต่จะรู้จักแม้แต่น้อยนะครับแล้วก็เขาก็เป็นผู้เล่นธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่มีคน follow เยอะนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยแต่ก่อนเขาเคยเขียนไว้ว่าขอโทษนะเพื่อน มะเร็งมันชนะฉันว่ะก็คือเป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วเขาก็เสียชีวิตไปนะครับ9ปีที่แล้วผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงนะครับผมไม่มีข้อมูลเลยนะครับคุณผู้ชมก็บอกว่าอ่ะนี่นะทำเรื่องนี้ซะ ทำอะไรอย่างนี้ซะทำเลยเอาเลยตามสบาย แต่ว่าคุณผู้ชมไม่เคยคิดเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะผมมาส่องโปรไฟล์เขาดีกว่านะครับใน Inventory นะครับก็จะมีอยู่ detail หนึ่งนะครับที่บอกว่าเขาคือแอดมิน นะครับผมเป็นคนที่ชื่อว่า Flaming Silver 35 นะครับผมก็บอกว่า คุณเป็นแอดมินในกลุ่มเหรอใช่ฉันเป็นแอดมินในเกมฉันไม่ได้เป็นแอดมินในกลุ่มฉันสามารถแบนผู้คนได้นั่นหมายความว่านายทำงานให้กับ Roblox นั้นเหรอใช่ฉันไม่ได้จะหยาบคายนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อนะครับก็เหมือนเขาลงประจานคนนี้นะครับว่าแบบว่าเป็นแอดมินปลอมอะไรทำนองเนี้ยนะครับผมนะ ก็ มันไม่มีอะไรเลยนะครับโปรไฟล์ก็มีหมวก limited อันนึงนะครับผมราคา 1,539 นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เคยเขียนเลยว่าcancer one อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็มีใช้งาน Roblox มา1ปีนะครับก็คือใช้แค่ปีเดียว นะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มมากกว่านี้อีกแล้วนะครับ แล้วคนเนี้ยมันเป็นประเด็นได้ไงมันไม่เป็นประเด็นอะไรมากหรอกครับก็แค่คนเขาเอาการตายของคนเนี้ยไปโหนใน TikTok นะครับว่าหรือว่าโหนใน YouTube หรือว่าอะไรที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับจริงๆผมไม่ค่อยอยากทำเพราะมันไม่มีอะไรเลยนะครับมันไม่มีสาระนะครับผมนะก็ขอจังเลยพี่ทำ L4R เนี่ยมันมีอะไร มันมีอะไร ไม่มี อะไรเลย ไม่มีเลยไม่มีเลย นะครับ ก็ผมไม่รู้บางทีอ่ะชื่อเขาว่า L4R จะแปลว่า Laugh for real ก็คือขำขำจริงๆอ่ะก็คือขำพวกแม่งที่มาเชื่อหรือว่าแบบ Live for real หรือว่าเลิกเล่นแล้วนะอะไรทำนองนี้มั้งครับ ถ้าให้พูดจริงๆก็ ชื่อแลนั่นแหละ3ตัว มันมีอะไรอีกอะที่คิดออกอะ ผมคิดไม่ออกแล้วอะผมคิดแค่ว่าอย่าเอาการตายของคนเนี่ยนะครับหรือว่าบัญชีที่มันมีแค่ว่าคนตายตรงเนี้ยไปโหนใน TikTok หรือว่าอะไรว่าแบบเฮ้ยคนตายว่ะเอ้ยมาเกาะกระแสดิเอ้ยมานี่มานี่มันดูคนตายใน Roblox ดิเปล่าเฮ้ยคนเป็นโรคมะเร็งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเป็นมะเร็งตายอย่างเงี้ยมัน ไม่รู้ครับผมเอาจริงๆนะ ผมรู้สึกเสียใจมากกว่าที่แบบเขาจากจากโลกนี้ไปแต่ผมก็ไม่ได้อยากมานั่งทำคลิปพูดเลยวันนี้คือมันเป็นคลิปนี้มันไม่มีสาระเลยเว้ยคุณผู้ชมแล้วคนที่มาขอผมก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรแบบว่าเอ้ยมันเป็นโรคมะเร็งใครเป็นผีปะวะอะไรอย่างเงี้ย คุณคาดหวังอะไรจากคนเป็นโรคมะเร็งอะ ผมเสียใจนะเว้ยที่เขาเสียชีวิตอะแต่ผมก็เสียใจมากกว่าที่คุณให้ผมมานั่งทำอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ว่าก็รู้แค่ว่าเขาเล่นนานแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะครับผมออนไลน์ก็9 ปีที่แล้วเนี่ย เลิกเล่นไปแล้วนะครับเป็นโรคมะเร็งเสียชีวิตนะครับแล้วก็ไม่รู้นะว่าเป็นโรคมะเร็งจริงไหมหรือไม่จริงนะครับสามารถกดส่งข้อความได้ด้วยนะครับผมอันนี้ส่งมันจะไปโผล่ในนี้นะ ผมก็เปิดให้ส่งได้เหมือนกันถ้าจะไม่ผิดนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรละผมก็มานั่งบ่นพวกคุณนั่นแหละแล้วก็บ่น นะครับหลายคนอยู่เนาะเอาเป็นว่าผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมอ๋อผมมีอย่างหนึ่งอยากจะบอกคือมีคนไปถามใน Reddit นะครับเว็บ Reddit นะว่า L4R เนี่ยคือใครนะครับแล้วก็โดน moderator ใน Reddit นะครับเป็น moderator ของ Roblox ใน Reddit นะลบโพสต์ออกไปเพราะว่ารู้สึกเหมือนว่า ก็แค่คนตายอะเขาเป็นโรคมะเร็งตายคุณคิดว่าเขาเป็นพระเจ้าเขาจะลุกขึ้นมาเฮ้ยกูเป็นโรคมะเร็งนะเว้ยอะไรทำนองเนี้ยเหรอมันเป็นไปไม่ได้แล้วเริ่มมาขอผมในเฟซได้แล้วว่าพี่ทำเรื่อง L4R หน่อยมันไม่มีอะไรเลยเขาแค่เป็นโรคมะเร็งเสียชีวิตคุณคาดหวังอะไรอะ